บทนำ ตำนานสองล้อที่ยังคงเดินหน้า Harley Davidson ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อของรถมอเตอร์ไซค์ แต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพพลังและวิถีชีวิตที่กล้าท้าทายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Harley Davidson ยังคงเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในโลกของรถจักรยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่เข้มขลังเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและจิตวิญญาณแห่ง American road trip ที่ไม่เคยจางหาย เสียงคำรามของเครื่องยนต์ V-Twin ยังดังก้องในหัวใจของสาวกทั่วโลก และในปีนี้ Harley Davidson ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจอีกครั้ง ด้วยโมเดลใหม่การปรับปรุงสมรรถนะและการออกแบบที่เข้าถึงยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด เทคโนโลยีใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า สัมผัสอัจฉริยะบน สอง ล้อ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Harley Davidson ที่ก้าวล้ำไปอีกขั้นด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีสื่อสารบนรถ เช่นระบบ เอช ดี Connect รุ่นใหม่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับตัวรถแบบเรียลไทม์ สามารถตรวจสอบสถานะรถระบุตำแหน่งและแจ้งเตือนความปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชันได้ทุกที่ นอกจากนี้ระบบนำทางบนหน้าจอ ที เอฟ ที แบบสัมผัสก็ถูกพัฒนาขึ้นให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น เสริมด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ขั้นสูงและระบบช่วยทรงตัวขณะเข้าโค้งที่เป็นมาตรฐานในหลายรุ่น เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้แค่เพิ่มความปลอดภัย แต่ยังมอบประสบการณ์ที่ฉลาดและเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ทุกระดับ ขีดขีดขีด รุ่นไฮไลท์ปี สองพันยี่สิบห้า การกลับมาของตำนานและการเกิดใหม่ของนวัตกรรม ในปีนี้ Harley Davidson เปิดตัวรุ่นเด่นหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Street Glide และ Road Glide รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับโฉมให้ทันสมัยกว่าเดิม พร้อมเครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ที่แรงยิ่งขึ้น และระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่เพื่อตอบสนองทุกสภาพถนน ส่วนรุ่น Breakout ก็กลับมาในโฉมที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ผสานเสน่ห์ความดิบกับดีไซน์ทันสมัยอย่างลงตัว นอกจากนี้รุ่น Pan America หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็น Adventure Bike ก็ได้รับการอัปเกรดทั้งในเรื่องของระบบกันสะเทือนอัตโนมัติ Adaptive Ride Height และฟีเจอร์การขับขี่แบบออฟโรดที่ชาญฉลาด เหล่านี้สะท้อนว่า Harley Davidson ไม่เพียงรักษาจิตวิญญาณเดิมไว้ แต่ยังกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ขีดขีดขีด พลังแห่งเครื่องยนต์และเสียงคำรามในตำนาน หัวใจของ Harley Davidson ยังคงอยู่ที่เครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ เครื่องยนต์ Milwaukee เอท ในปี สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองดีขึ้นลดแรงสั่นสะเทือนและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การขับขี่ Harley ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือการสัมผัสพลังและบุคลิกเฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือน เสียงของท่อไอเสียที่ก้องกังวานยังคงเป็นสัญญาณแห่งเสรีภาพที่ปลุกหัวใจของผู้รักมอเตอร์ไซค์ทั่วโลก ขีดขีดขีด สรุป Harley Davidson สองพันยี่สิบห้า กับบทใหม่ของความคลาสสิก Harley Davidson ปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างรากฐานของความคลาสสิกกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นปีที่แบรนด์ระดับตำนานแสดงให้เห็นว่า แม้จะมีประวัติศาสตร์ยาวนานแต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนา รถแต่ละรุ่นในปีนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งนักบิดรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ที่มองหาความท้าทายและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง Harley Davidson ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ตำนานนั้นก็ยังคงเดินหน้าบนเส้นทางแห่งความฝันที่ไม่มีที่สิ้น